ป่ามาราธอนครับท่าน
ไปอันนี้ ป่าใหญ่ขักเด้พี่จานี่
ป่าเบลอเบล่า ไม่กล้ามาหรอกมาคนเดียวก็หลงแท้
ฮะ
หลง
ฉันบอกอันนี้ฉันเขียนทันเสียดินี่
อ่าฮะ
<laughs> ฉันเขียนทันเสีย
แล้วมันอีกกี่กิโลมันถึงจะออกทาง
สิบสองนาที
มันใช่ไหมอ่ะ
สิบสองนาทีก็สิบสองกิโล ฉันกะนาทีละโล ก็บางทีก็มาถึงดอก
สิฮอดปากโอ้
อุ้ย ปลาหลงข้างหลัง
อืม
นู่นปาด เห็นไหมนุ่น
เห็นแต่จะลงไปไหมล่ะคะ
มันมันมีทางลงไปนี่คือ
ก็เดินลงไปนี่แหละ
มันจะต้องมีถนนลงไปไหมพี่จ๋า
แม่นบ่
ใช่ไหม มันเป็นไปไม่ได้ดอกที่จะไม่มีถนนลงไปตรงนั้น
ลงไปแล้วมันจะซุกไหมแค่นั้นแหละมันไม่ซุกนี่ก็
มัน มันบ่สู้กับมีปลาไหลดอกมาวันหลังแต่ว่าให้มันจะมีติดลูกนี่แหละ
<laughs> ได้ไปสักโลนึงไปกินกับไอติมเหรอ
อืม เดี๋ยวบอกอันนี้มึงรออยู่ในเด้อเดี๋ยวไปดูเอง แต่มันมีป่าว่ะ บ่เคยมาเนี่ยให้มาดูเห็นป่ามันว่ะ พอใจแล้ว
ทางนี้ก็
อะไรพรวะมาได้มาเห็นถึงป่าก็แต่ไม่ได้จักดอกในดอกเดียวก็ยังดีแต่มาได้เห็นป่ามันแต่พร
ไอพร นางก็ลุยคือกัน
หาเห็ดนี่หาจริงๆ หาบ่กินเนี่ย
เออ ปัญหามันก็เอาไปให้เขาหมดแล้วนะ
ให้เขาคนหมักยังว่าเลย
มันขี้ข้านทำไงมันก็เอาไปให้ไอ้แมวทำ
รู้ว่านนเห็นไหมลงย้ายคักนนฉันว่าซอยอันที่ฉันว่าน่ะแน่นน
อืม ซอยไหนซอยที่แบบไม่กล้าเลี้ยวเหรอ
เออดูว่านนเห็นไหมป่าใช่มาเรือมาลานน
อืม เป็นเวิงเลย
อ้า
โอ้ยมันไม่มีทางลงอ่ะเนี่ย
เนาะมันต้องมีทางไปไหม
เออมันต้องมีทางเข้าอีกทางหนึ่ง แต่ทางนี้ไม่น่าใช่
ว่าว่าต้องไปซอยไหนเลยเนาะพี่จ้าถ้ามันมีนี่
เออก็เข้ามาซอยนี่ก็จบ
เออซอยเดียวเลยอะ เสาร์อาทิตย์แบบอยู่ซอยนี้เลยอะ เลิกงานแล้วบ่ายโมงกว่าก็มาได้ใช่ไหมล่ะพี่จ้า
อืม ถ้ามันมีซุกนะแต่มันจะ
เฮ้ยถ้ามันติดลูกน่ะปีไหนปีไหนที่มันติดลูกน่ะเองมาเห็นป่าเห็นอะไรมัน
เออ แต่ปีนี้ไม่น่าจะไม่ต้องมาหรอกมันเหนื่อยเปล่าไม่ติดลูก
อืม
ไม่เห็นจักลูก
เพราะว่าฉันรู้ว่าบ่บ่มีใครในเออร์คอลิกรู้ไง
อืม
อันนี้ก็คือป่าแถวเนาะข้างล่าง
อืม จะไปออกตรงไหนเนี่ย
มาอาจจะเป็นทางลงป่าทางนี้ก็ได้นะพี่จ๋าแต่ว่าป่ามันกว้างอยู่ข้างใน
<laughs> ไอ้นิดครับตามตูดแต่บ่นตายแหละ
ก็บนดอกรถมันก็สูงอยู่เนาะ
ไม่กล้าบ่นนะใช่ไหม
รถมันสูงอยู่ทางลงป่าอยู่ข้างหน้าจริงเลย
ป่าเฮ็ดบ่มีเฮ็ดบ่ล่ะ
ทางลงป่าอาจจะอยู่ข้างหน้านู่น
คิดว่าใช่ไหม
จ้ะ
ครับ
หรือว่าป่าค่ายทหารวะ
เอาเอาให้ชัวร์
ก็นี่ทางลงป่าเขานี่รถจอดนี่ลงไปเนาะ พี่จ้าก็นี่วางรถจอดเขา ก็นี่ทางลงป่าจริงไหมล่ะนี่
อืม
ไปทางนี้ก็มีทางไป
เออ แต่เราไม่ ได้จอด
ก็นี่ทางเขาป่าจริงๆนี่
ถ้าขับรถแบบนี้หมดวันเองก็ แป้วละ <laughs> มันจะไปออกตรงไหนนี่จะว่า
อืม บ่อันนั้นดอกก็ยังว่าถ้าเห็นตรงนั้นฉันจำได้เลยใช่อันนี้เนี่ยนอนยังไงฉันจะพาพี่จาไปตรงนั้นได้นี่
อืม
เห็นไหมทางลงเขาทางเขาป่านี่จริงๆ
ต้นสน ต้นสนใหญ่มาก ต้นสนสวย นี่เด้มันตั้งแคมป์นอนตรงนี้
อืม
นี่แล้วตั้งแคมป์สนุกสนาน โอ้ยนี่ไงป่านี่ไง ลงนี่ไง
ก็นี่เด้ทางลงมันอย่างว่ามันจะต้องมีทางลงตรงนี้อุ้ยคือป่ายาคักเถอะละ
ลง อ๋อป่ายามันก็อยู่บางทีมันอาจจะอยู่ใต้ป่าก็ได้
แต่อันดำๆนั่นแมนนั่นอยู่ตอนนั้น
เออ ลูกมันอยู่ใต้ป่านะ ลูกมันอยู่ใต้ใบ ใต้หญ้า โอ้ยเวิงกว้างมาก
กวางคักกวางแน่แท้
มันมองเห็นลูกมันได้ไง
เป็นแดงๆหนึ่ง
<laughs>
มีแต่ใบแม่น่ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
เนี่ยยังงงอยู่เนี่ย ทางออกมันจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
บ่รู้ เอาพี่จามันหมดทางแล้วเดี๋ยวนี้
เออ เองก็ว่าอยู่
มันให้ฉันเลี้ยวตรงไหนดูเนี่ย
มันหลอกดาวแล้ว
โอ้บ่หลอกดอกบ่หลอกดอก
โอ้ยป่ากว้างมากเลยว่ะ
ดูใบมันเถอะ
กี่ไร่วะเนี่ย มันยังบอกอีกกี่กิโลอะถึงจะ
สิบเอ็ด
บาท สิบเอ็ดโลก็ไกลอยู่เด้อ
สิบเอ็ดนาที
เอาสิบเอ็ดนาที
หกกิโลกว่า
แม่นบอล่ะ
จ้ะ จังมันจะไปถึงไหนเนาะก็ตาม จี พี เอส เนาะถ้าตาม จี พี เอส หลอกก็คือหลอกลวงจะไปตรงนั้นเดี๋ยวถ้า จี พี เอส หลอกอะ
ใจจะตาม จี พี เอส เราก็จะต้องหันหลังกลับอีกนะ
บอแล้วก็ จี พี เอส มันก็มาอยู่นี่เนาะมันก็มาตามนี่เดเซนนี่
เหมือนเมืองไทยไงมันหลอกไง
เออใช่ จี พี เอส เมืองไทยก็โลก
เออ
ก็นี่ก็โลกมาสุดทางโจโลอยู่เด้อ
ก็ไม่แน่นี่เนี่ยมันเหมือนมันจะซุดนะ
บ่สุดดอกนะ ไปได้อีกอยู่
รถไอ้นิดมันขับมาได้ไหมย่า
ขับได้อะ
ไหนอะมันตามมายังไม่เห็นเลย
มา
สงสัยไอ้นิดเคส ไม่กล้ามาล่ะ ก็คือมันจะซุด
คือมันจะสุดจริงๆพี่จ้า
เออมันเป็นป่าเดี๋ยวล่ะ
เอา
เป็นป่าเนี่ยมันหลอกก็บอกแล้วไงมันหลอก
โอ้
หลอกดาว
จี พี เอส หลอกดาวเหรอเนี่ย รู้เถอะนั่น
มันหลอกก็ยังบอก
ก็ทำไมมันหายไปอีกเนี่ย
มันไปไม่มีทางหรอกเนาะ
โอ้
ก็เป็นป่าแล้ว เดินไปอะได้อยู่ <laughs> ถ้าขับรถมันคงไม่รอดแล้ว ไอ้นิดมันจะขับรถได้ไหมอะ
ได้รถมันออกขับออกได้
โอ้มันมาแล้ว <laughs>
ตายตาย
ตายตาย
คือ จี พี เอส
จี พี เอส หลอกแล้วครับทุกท่าน
สวอกสแวงแวนสเตอร์
โอ้ มันจะสแวงไปไหนอีก
โอ้
มันหลอกดาวแล้วครับ หลอกดาวหลงทางแล้วครับ
จี พี เอส หลอกลวง